รู้แล้วว่าเขาปวดเขาไปไม่ได้ต้องดูแลกันไปตลอดชีวิตครับ ลาออกไปแล้วครับ จะใกล้จะออกแล้วใกล้จะออกแล้วเยี่ยวจะออกแล้วเขาพูดงั้นแหละผมก็หยุดสงักนิดนึงแล้วก็เดินอีกนะครับถ้าเขาหยุดแล้วก็เดินอีกนะครับ ผมไม่ได้รังเกียจเลยครับไปหามือหมอแล้ว ผมไม่กลัวครับ ผมเชื่อได้ครับหมอเมืองไทยเก่งอยู่แล้วครับ ผมรู้สึกว่าคนไทยเราน้ำใจดีครับขอบคุณหลายๆครับเราไม่รู้จักกันก็ให้มาช่วยเหลือกันอย่างนี้เมืองไทยเรามีแต่น้ำใจดีจริงๆครับขอบคุณหลายๆครับที่คุณหมอที่ช่วยเหลือลูกเมียผมให้มาจะเดินได้ต่อไปกราบพ่ออินทวายที่คุ้มครองที่ฮอดคุณหมอให้หมอลงมาช่วยแต่นี้ต่อไปขอให้ท่าน เจริญเจริญต่อไปเถิด